มาต่อมาคุณพยุงศักดิ์นะครับคุณพยุงศักดิ์มีปัญหาภูมิแพ้มีข้ออักเสบเป็นเก๊าท์
ครับผม
เคยมาคุยกับเราครั้งหนึ่งแล้ว
ครับเมื่อหนึ่งปีผ่านไป
ความความ เท้าความกลับไปนิดหนึ่งตอนตอนก่อนที่จะมาคุยกับเราเนี่ยมีอาการอันไหนรุนแรงกว่า
คือถ้าจะเล่าจริงๆอะสามวันสามคืนไม่จบ
โอ้โห
นะครับ
งั้นเอาเล่าไม่จริงฮะ
ครับผมเอาขอขอย้อนหลังไปนิดหนึ่งเมื่อประมาณสามสิบปีที่แล้ว
ครับ
คุณพ่อเสียชีวิตด้วยวัณโรคปอด
อืม ครับ
คุณแม่เสียชีวิตกับมะเร็งมดลูก
อืม
คือสาเหตุที่เกิดภูมิแพ้ครั้งแรกนี่น่าจะเป็นเกี่ยวกับหน้าที่การงานที่ทำอยู่ เพราะก็ทำงานจะเกี่ยวกับฝุ่นละอองตลอด
ครับ
เคยทำงานโรงงานอาหารสัตว์ และอยู่เครื่องโม่ พวกทุกอย่างที่เป็นวัตถุดิบ
อ่าฮะ
ก็เลยเกิดภูมิแพ้ขึ้นมา แล้วก็ต่อมาระยะหนึ่งก็ไปทำงานครั้งที่สองก็ยิ่งหนักเข้าไปอีก ไปอยู่โรงงานผสมลำ แบกลำขึ้นรถสิบล้อ เจ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มวันละหกสิบบาทค่าแรง
เล่าลำเหรอฮะ
ลำลำฮะลำข้าวผสมก็จะมีส่วนผสมหลายๆอย่าง
รำข้าวนะ
คือแบกขึ้นรถสิบล้อ
ครับ
ก็อยู่ได้ระยะหนึ่งก็ลาออกเพราะไม่ไหว
ฝุ่นอีก
ครับผม
เออ
แล้วก็จะแพ้ทุกชนิด ฝุ่นละออง เกสรดอกไม้ กลิ่นธูปควันเทียนน้ำหอมทุกอย่างแพ้ทุกชนิดหลังจากที่ทำงานสองอย่างนี้มา
พอมาตอนหลังนี่แพ้หมดเลย อืมแต่ก่อนหน้าไม่เป็น
แพ้ทุกชนิด ไม่เป็นครับ
อืม
ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยรู้จักคำว่าภูมิแพ้
เออแต่พอมาทำงานเกี่ยวกับฝุ่นพวกนี้
อยู่กลางทุ่งนาตากแดดตากฝนตลอดไม่เคยเป็นอะไร
อ่าฮะ
ก็พอเมื่อปีสองเจ็ดนะฮะที่มาเป็น ภูมิแพ้อย่างรุนแรง พูดตรงๆเมื่อเมื่อประมาณปลายปลายเดือนกุมภาห้าห้า
ครับ
เคยคิดสั้น
ปลายกุมภา
ปลายเดือนกุมภาห้าห้า
ปีที่แล้ว
ครับผม หลังจากที่ว่าความดันโรคเกาต์ดวงตามองไม่เห็นอะไรทุกอย่างมัน
เป็นผมไม่คิดสั้นแล้วผมไม่คิดอะไรแล้วฮะ
คิดยาว
ไม่คิดอะไรแล้ว
จริงๆเคยอยากจะจบชีวิตตัวเองลงด้วยซ้ำไป
โอ้ เพราะว่าไอ้โรคทั้งหลายเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดจาก ความพฤติกรรมที่เราทำใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับ
อยู่ดีๆมันมายังไงก็ไม่รู้ไม่มีสาเหตุ
แต่ว่ามันมันมันคิดขึ้นมา วูบหนึ่งว่า คนอื่นเขาก็เป็นมนุษย์เราก็เป็นมนุษย์
ครับ
ทำไมคนอื่นเขามีชีวิตอยู่ ไม่ค่อยเดือดร้อนอะไรมากมายทำไมตัวเรานี่ต้องต้องเป็นถึงขนาดนี้ ก็พอคิดได้อยู่สักวันสองวันมันก็ความคิดนี้มันก็หายไปเพราะว่า มีแรงบันดาลใจที่ว่า น่าจะเป็นที่ว่ามีครอบครัวดี
อืม สำคัญเลยครับอันนั้น
ครับ มีมีแฟนก็เป็นคนดีแล้วก็มีลูกก็ใช้ได้
ครับ อืม ครับ
ก็เลยว่าอืมไหนๆก็เกิดมาแล้วก็ต้องสู้
ครับถูกต้อง
ครับผมความคิดนั่นก็เลยหายไป
แล้วใครเป็นคน ชักนำหรือว่าชี้ให้เห็นถึง การที่จะมีคุณภาพชีวิตกลับขึ้นมาใหม่
คือจริงๆแล้วการดูแลรักษาตัวนี้ไม่เคยขาดระยะ เคยหาหมอทุกอย่างทุกโรงพยาบาลในละแวกนี้แม้แต่ในกรุงเทพและต่างจังหวัด
อืมอืม ครับ
ก็เลยคือกินทุกอย่างที่คนอื่นแนะนำ
อ่าฮะ
มีเงินเป็นหมื่นเป็นแสนก็หมดไปกับการรักษาตัวห้าปีสิบปีที่ผ่านมา
ครับ
จนกระทั่งมารู้จักสื่อ
อืม
ประมาณกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนา นั่งดูทีวี ก็รู้จักสื่อ รายการสุขและสวย
อืม
ทางทาง ที เอ็น เอ็น
อ่าฮะ
เห็นท่านอาจารย์ดอกเตอร์เสรีเป็นพิธีกรกับคุณต้นจริงๆแล้วก็เป็นแฟนคลับอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ก็บอกเออก็น่าสนใจนะ
อืม
คิดว่าคนระดับนี้คงไม่เอาเครดิตมาทิ้งหรอกถ้าเขาหลอกเรานี่เขาคงไม่กล้ามามาทำแบบนี้ให้คนได้
อืม อ่าฮะ
ทั่วแผ่นดินทั่วโลกได้ดู
ครับ
ก็เลยสนใจก็เลยนั่งดู ก็เลยเห็นน้องๆเข้ามาออกทีวีก็ก็มีเบอร์โทรโชว์ขึ้น พอดีคุณสิริพรเขาก็เลยจดเบอร์โทรไว้
ครับ
ก็เลยโทรมาคุยถามไถ่ทุกอย่างเขาก็แนะนำว่า ถ้าพี่เป็นอย่างนี้พี่ต้องกินสองสูตรนะเพราะพี่เป็นเยอะเหลือเกิน
อืม
ก็ถามว่าทำยังไงพี่จะได้กิน ก็พูดแบบชาวบ้านนะเนาะเขาบอกว่าพี่ต้องโอนเงินมาเข้าบัญชีหนูแล้วหนูจะส่งของให้
ครับครับ อืม
คุณสิริพรบอกนะมิจฉาชีพ
<laughs>
ก็คือเคยโดนมามากนะฮะ
เออ
อะไรเราก็บอกไม่สนใจละเป็นหมื่นเป็นแสนเราก็กินกินกินมาจนว่าคือเงินมันมีอยู่มันก็จะหมดไปแล้ว
ก็คือทำงานเท่าไหร่ก็เอามาจ่ายกับพวกนี้
ครับผม จนกระทั่งว่าภาระทุกอย่างที่เราเคยทำได้เงินทองหาได้จนกระทั่งไม่มีปัญญาไปหาละรถก็ขับไม่ได้ รองเท้ายังใส่ไม่ได้เลยห้าหกเดือนผ่านไปนั่งกินนอนกินอยู่ครับผมเพราะโรคเก๊าท์
เพราะเกาไงใช่ไหมเออเออ
และตาก็มองไม่ค่อยชัด
มองไม่ชัด
ก็ตกเป็นภาระของลูกลูกก็ต้องส่งเงินให้
อืม
ได้ผลิตภัณฑ์ไปสองขวด
แล้วกินแล้วเป็นยังไงบ้างฮะ
สีเขียวขวดชมพูขวด
อ่าฮะ
ก็ เป็นหลังอ่าก่อนนอน เริ่มครั้งแรกก่อนนอน พอเขาบอกว่าให้กินเช้าตื่นมาก่อนอาหารเช้าแล้วก็ก่อนนอนแต่วันนั้นได้ช่วงบ่ายก็เลยกินก่อนนอน
ก่อนนอน อืม
แต่น้องเขาก็แนะนำไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นักเขาแนะนำบอกว่าสีเขียวหนึ่งชมพูหนึ่ง ก็เป็นบวก ก็สองแคปซูลนะอย่างละเม็ด นอนกินเข้าไปปุ๊บสามสี่ทุ่มก็เข้านอน พอตื่นเช้ามามันก็รู้สึกว่าเราช่างสังเกตนะเนาะ
อืม
ก็บอกอืมอาการ ที่รู้ครั้งแรกเลยที่สุดก็คือมันรู้สึกว่าหายใจโล่งขึ้น เพราะว่ากุมภาไอ้เพราะว่าอากาศร้อนอากาศร้อนมันก็ยังยังเป็นอยู่
ภูมิแพ้ อ่า อ่า
ภูมิแพ้นี่รู้สึกว่ามันจะหายใจสะดวกขึ้น
ครับ
และอย่างที่สองที่ได้ก็คือการขับถ่าย
อืม
ขับถ่ายนี่ดีมาก ตั้งแต่ครั้งวันแรกที่กินเลย
แต่พี่ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ครับผม
เออ
แล้วก็พอนั้นมาผ่านไปก็ไม่ได้คิดอะไรก็พอตกเย็นก่อนนอนก็อีกเขียวบวกชมพูเหมือนเดิม
อ่า ทานอยู่นานเท่าไหร่ทั้งหมด
ก็ประมาณสามวัน
โอ้โหเร็วขนาดนั้นเชียวเหรอ
ประมาณสามคืนพอตื่นเช้ามาวันที่สี่ปุ๊บ ไอ้ที่เคยจมูกรูจมูกนี่เคยอุดตันสองข้างมันก็โล่งหายใจสะดวกขึ้น
อืม
เท้าที่บวมที่ปวดก็รู้สึกว่ามันหายไปแน่ๆประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม ไม่เอะใจอะไรเหรอว่าทำไมมันจะเร็วอะไรขนาดนั้น
ก็คือปกติคุณสิริพรเขาจะตื่นเช้ามาเขาจะมาจุดธูปเทียนสวดมนต์ แต่ผมจะลุกไม่ได้ผมจะนอนคุมโปงเพราะได้กลิ่นธูปแล้วผมจะจามเป็นร้อยๆครั้ง
เออ
จนเขาสวดมนต์เสร็จลุกออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณสิริพรนี่คือภรรยาใช่ไหม
ใช่ครับ
เออฟังอยู่ตั้งนาน
พอ พอวันที่สี่ปุ๊บผมก็เดินออกมาแต่ผมไม่ได้ถือไม้เท้าหนึ่งสองสามนี่คือลุกจากที่นอนลงจากเตียงก็ถือไม้เท้า
ครับ อ๋ออ๋อ
แต่วันที่สี่นี่ผมลืม ลุกจากเตียงผมเดินออกมาเลยเขาก็ยืนมองเขาอยู่ในห้องครัว เขาก็เออผมก็บอกเออแม่ทำไมพ่อไม่ถือไม้เท้าวะวันนี้เขาบอกไม่รู้ที่แม่ก็มองอยู่ก็ว่าอย่างเงี้ย
เออ
ภายในสามวันวันที่สี่ผมเดินได้ ไม่น่าเชื่อมันเหมือนปาฏิหาริย์พอประมาณถ้ารวมแล้วก็ประมาณเก้าวันสิบวันอาการทั้งหมด มันก็จะค่อยๆจากเราไป ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้หนึ่งปีกับสองเดือนเต็ม
เกาดีขึ้น
ๆครับผม
ไม่เป็นไม่ปวด
ไม่เป็น ความดันไม่มีเบาหวานไม่มี
อ่าฮะ
ภูมิแพ้ไม่มี
หนึ่งปีกับ
สองเดือนครับผม
สองเดือน
ก็ครั้งแรกที่มา ท่านอาจารย์ดรอำไพบอกว่าคุณพยุงศักดิ์ ระหว่างที่คุณกินผลิตภัณฑ์ bim เนี่ยคุณกินยาโรงพยาบาลไหมบอกว่าไม่ได้ไม่ได้กินครับอาจารย์อาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่ปลื้มนะ
อืม
คุณต้องกลับไปกินต่อก็กลับไปกินอีกหนึ่งเดือน คือกินคู่กับยาโรงพยาบาลอีกหนึ่งเดือน
อ่าอ่า
พอหลังจากหนึ่งเดือนปุ๊บก็ไปที่โรงพยาบาลไปตรวจความดันไม่มีนะ เบาหวานก็เหลืออยู่นิดหน่อยเขาว่าอย่างเงี้ยนะ
อืม
ก็แล้วก็ตรวจ จากกรดยูริก แปดจุดสาม ก็จะเหลืออยู่ประมาณ สี่จุดเจ็ด สี่จุดแปด หนึ่งเดือนผ่านไป
อืม
แล้วก็ทานคู่กันมาอีก อีกหนึ่งเดือน คือหนึ่งเดือนสองนี่เดือนที่สองนี่ไม่กินยาโรงพยาบาลนะ
อ่าฮะเพราะหมอไม่ให้หรือว่า
กินชมพูกับเขียว
หมอไม่จ่ายยาหรือว่า
จัดยาให้แต่เอามาแล้วแต่ไม่กิน
แต่ไม่กิน
ไปหาตามปกติที่หมอนัดพอหมอจะให้ยาความดันเบาหวานโรคเก๊าท์นี่ให้สามอย่างคู่กันมาให้ทุกสามเดือน
ครับ ไม่ทาน
ทุก ไม่ทาน ก็ไปตรวจอีกหมอถามว่าคุณกินยาตามปกติไหมบอกตามปกติครับแต่เราไม่กิน
โกหก
กินสีชมพูกับสีเขียวแต่เปลี่ยนพฤติกรรมจากว่าเขียวหนึ่งชมพูหนึ่งมาเป็นเขียวสองตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนชมพูสอง
และ อ๋อ
และหลังจากนั้นประมาณสามเดือน ไปตรวจอีกครั้งหนึ่งเขาบอกอืมคุณพยุงศักดิ์ความดันเหลือร้อยยี่สิบ
อืม
เบาหวานไม่มีเลยไม่ถึงร้อย
อืม
แล้วก็โรค
เกา
กรดยูริกเหลือไม่ถึงสาม
เอออันหลังน่าจะถูกต้องกว่าใช่ไหมอาจารย์พิเชษครับ
ขอชมเชยว่าความเชื่อของเขาเนี่ย
ครับ
ก็ขอบคุณสำหรับความเชื่อแล้วก็คือสิ่งหนึ่งที่เราเราสบายใจอย่างหนึ่งก็คือว่าผลิตภัณฑ์ของเรามันปลอดภัย ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับกินปรับระดับภูมิคุ้มกันยังไงกรณียังไงเนี่ยมันก็ไม่อันตรายนะครับอย่างกรณีนี้เนี่ยถือว่าฟลุก
ครับ
ถือว่าฟลุก
ยอมรับนะว่าฟุก
จะได้สูตรสีเทาขึ้นมาก็คงตรงนี้ <laughs> ครับอธิบายอธิบายยากมากก็ขอบก็ยินดีครับแต่ว่าไอ้ภูมิแพ้เนี่ยหายไปนี่อธิบายได้
ครับ อธิบายได้
ง่ายๆแต่ตอนหลังเนี่ยทำถูกแล้วนะทำถูกแล้วไตเก้า
อืม คือเช้าเขียวก่อนนอนชมพู
ครับ คือถ้าทานคนละเวลาเนี่ยอธิบายง่าย
ครับ
แต่ถ้าทานคู่กันปั๊บมันเริ่มอธิบายยากนะครับเริ่มอธิบายยาก
อืม อ่าฮะ
ก็คงจะได้สูตรใหม่ขึ้นมาของเขาเนี่ย
ครับ
และในท้ายที่สุดนี้ก็อยากจะขอเป็นตัวแทนของครอบครัว กราบขอบพระคุณท่านด็อกเตอร์ และก็คณะผู้บริหาร bim ทุกๆท่าน
ครับ
ผมพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่า ถ้าไม่มี bim ชีวิตครอบครัวผมไม่มีวันนี้ครับ
อืมยินดีด้วยครับขอบคุณมากครับคุณพยุงศักดิ์ครับขอบคุณด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ